สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะฮะ พบกันอีกครั้งครับในวันเช้าวัน ศุกร์ที่ 22 พฤษภาคมนะฮะ ช่วง ประมาณ 6 โมง 7 โมงเช้านี่นะฮะ เราก็มาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะฮะ 5-10 นาทีนะครับ ลดพุงลดไขมันกันนะครับ สำหรับท่าในการเล่นก็ 7 ท่าลดพุงลดไขมันเหมือนเดิมนะฮะ เราจะทำในเวลาเดิม แล้วก็จำนวน ท่าการบริหารก็จะอยู่ในท่าเดิมๆซ้ำๆนะฮะ ทำอะไรให้มันเกิดความซ้ำๆ เพื่อร่างกายของเราจะได้ เคยชินนะครับ จะได้จดจำนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการ ลดพุงลดไขมันของเราได้นะฮะ สำหรับ วันนี้นะครับ เรามาเริ่มเลย แล้วเราก็จะ นั่งพักประมาณ นี่ฮะ5 วินาทีนะฮะ แล้วก็ทำในท่าที่2ต่อเลยนะครับ สำหรับท่าที่2ก็ นอนหงายลงไปนะครับ โอเคครับ ท่าที่2ครับ ผ่านไปนะฮะ ก็นั่งพัก ประมาณ 5 วินาทีนะครับ แล้วก็มาต่อในท่าที่3กันเลย ท่าที่3นะครับ ก็ นอนหงายลงไปนะครับ ชันเข่านะครับ มือประสานกันที่บริเวณศีรษะนะฮะ โอเคครับท่าที่ <coughs> ขออภัยฮะ ท่าที่3เรียบร้อยนะฮะเราก็นั่งพักนะครับ ประมาณ5วินาทีนะครับแล้วเรา มาทำต่อในท่าที่4นะครับ จะยกลำตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ค้างเอาไว้นะประมาณ20วินาทีนะฮะ โอเคครับท่าที่4เรียบร้อยนะครับก็นั่งพักนะแต่เรา นั่งพักประมาณ5วินาทีนะเดี๋ยวเรามาต่อในท่าที่5นะครับ นอนหงายลงไปนะครับ ท่าที่5จบไปนะครับ นั่งพักประมาณ5วินาทีนะฮะ <coughs> เราก็จะมาต่อในท่า ที่6กันนะครับ นอนหงายลงไปเลยนะครับ โอเคครับ ท่าที่6จบไปนะครับก็มาสู่ท่าสุดท้ายนะครับก็เป็นท่าจักรยานอวกาศ เหมือนเดิม นอนหงายลงไปนะครับ โอเคครับสำหรับการบริหารร่างกายนะฮะ กายบริหารร่างกายนะฮะ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับก็ครบจำนวน7ท่านะครับภายในเวลาประมาณ 5-10 นาทีของทุกวันนะฮะเราก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับก็ช่วงเย็นนะฮะ เล่นซ้ำๆทุกวันนะครับให้เกิดความเคยชินนะฮะ เราก็จะ เล่นไปนะครับ เพื่อที่จะลดพุงลดไขมันของเรานะครับ จะเล่นไปจนกว่าที่ว่า เกิดผลสัมฤทธิ์นะครับแต่ เราก็จะเล่นอย่างนี้ของเรา ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือจะเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะครับ สร้างให้มันเป็นนิสัยใหม่รวมทั้ง ในเรื่องของการรับประทานอาหารนะการกินอาหารการกินนะครับแล้วก็ขยับในเรื่องของการกินใหม่นะฮะ เอาให้ถูก สัดส่วนนะครับ ให้ได้ปริมาณนะครับ หรือว่าให้ได้คุณภาพของอาหารที่รับประทานเข้าไปนะครับเพื่อที่จะลดพุงลดไขมันนะ ให้ได้ ตามที่ กำหนดเอาไว้นะครับอย่างเช่นเรากำหนดในเรื่องของการรับประทานอาหารนะฮะ ก็คือ เว้นพวกอาหารจำพวก คาร์โบไฮเดรตนะครับแป้งน้ำตาลนะครับของผัดของทอดอย่างนี้ครับเราก็จะงด การรับประทานไปนะฮะแล้วก็ รับประทานในส่วนของพวกอาหารที่เป็นพวก โปรตีนนะครับ แล้วก็พวกวิตามินเกลือแร่ ไขมันนะ เราก็จะรับประทานส่วนนี้เข้าไปในร่างกายเรานะฮะ เพื่อ ที่จะ ได้มีการลดพุงลดไขมันของเรานะครับ ส่วนวิธีการรับประทานอาหารเป็นอย่างไรนั้นนะฮะเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมก็จะมาพูดถึงนะฮะ ว่าเราเริ่ม รับประทานอาหารกันในแต่ละวันอย่างไรและสารอาหารที่เราจะได้เป็นสารอาหารประเภทอะไรนะจำนวนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะมาเล่าให้กับ เพื่อนๆนะครับผู้สูงวัยนะครับ หรือว่าผู้ที่กำลังเข้าสู่ชราวัยหรือท่านที่สนใจนะครับ ได้รับฟังนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ รวมทั้งนะครับ การปฏิบัติตัวนะครับ ในการ เล่นกีฬาหรือว่าการออกกำลังกายนะครับ ให้มันสอดคล้องกับ การลดพุงลดไขมันของเราให้ได้ประสิทธิผลมากที่สุดนะครับ อันนั้น ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับผมก็ได้ทำกิจกรรมตัวนี้มานะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภานะครับ วันนี้ก็เข้า วันที่ 20 แล้วนะฮะ เข้าสู่วันที่ 20 ของกิจกรรมที่ทำมานะครับ ผลเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ลงรายละเอียดให้นะครับว่าการทำ โครงการของผมลดพุงลดไขมันนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ให้เกิดผลดีอย่างไรหรือผลเสียอย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ ผู้สูงวัยนะครับ50อัพทุกท่านนะ ที่ติดตามนะครับรับชมนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับได้ทำกิจกรรมทำโครงการที่ผม อยากทำตรงนี้นะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับจนกระทั่งครบ 20 วันและพรุ่งนี้จะครบ 21 วันนะครับ ขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะมา อัปเดตผลนะครับให้กับสมาชิกได้รับทราบกันนะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับถ้าสมาชิก หรือว่า ผู้สูงวัยท่านใดนะครับที่เห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกด แชร์นะครับกดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดโอกาสที่จะ ได้มา พบกันแล้วก็ผมก็จะได้นำเรื่อง ดีๆนะครับมาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับสมาชิกให้กับผู้สูงวัยทุกท่านได้ รับทราบนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ